สวัสดีครับคุณนะครับวันนี้
สวัสดีครับพี่แบ็ค
ก็ต้อง ขอความรู้อีกแล้วเพราะว่า
ครับ
เหมือนโค้ชนึกก็ ต้องขอรบกวนโค้ชนึก แนะนำตัวนิดนึงว่ามาจากโปรไฟล์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
รบกวนนิดนึงครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมโค้ชนึกนะครับเป็นผู้ฝึกสอนของสโมสรการท่าเรือ U16 นะครับ แล้วก็เป็น ผู้อำนวยการของ พันเดชอะคาเดมี่นะครับ
อืมครับผม
ก็ ตอนนี้ก็ทำสนามฟุตบอลสมใจนึก
ครับ
อารีนานะครับประวัติการเป็นโค้ชก็จบ B License นะครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็เล่นสโมสร 2-3 สโมสรนะครับสุโขทัยเลยซิตี้นะครับแล้วก็สุรินทร์นะครับ
อ๋อครับผมแล้ว ความเป็นไปเป็นมาที่จะมาทำสนามฟุตบอลเนี่ยเริ่มจากอะไรมาครับผม
ครับก็คือมีผู้ปกครองเด็กนะครับซึ่งเขาเห็นผมทำสนามที่มันเก่านะครับแล้วก็
อ่า
มันสามารถบูมขึ้นมาได้นะครับแกก็เลยมองว่า
อ่า
เราน่าจะมีศักยภาพที่จะทำให้สนามมันดีขึ้น นะครับ
อืม
และ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเด็กๆจะได้เตะสนามฟุตบอลที่ดี
ครับผม
ด้วยนะครับแกก็เลยนะครับให้งบสนับสนุนมาครับ
อืม อ๋อครับผมแล้วก็การ ตอนนี้ครับคนนึกคือต้องมองว่าคนที่จะมาทำสนามบอลเนี่ย ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้ไอ้เรื่องของงานเช่าเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันค่อนข้างสนามเยอะ
ครับ
คราวนี้เนี่ยคนนึกวางแผนเรื่องของการดึงลูกค้าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทำจัดแข่งอะคาเดมี่ยังไง รบกวนเล่าให้ฟังนิดนึงครับผม
ครับผมว่าหนึ่งเลยนะครับแผนของการทำสนามเนี่ย เราต้อง เรียนรู้ที่จะจัดแข่งฟุตบอลเป็น
ครับ
นะครับเรียนรู้ที่จะเข้าหาลูกค้าพูดคุยบางทีลูกค้าเขาอยากคุยกับเราแต่ว่าเขาอาจจะ
อืม
ยังไม่กล้าแต่ถ้าเราเข้าหาเขาเหมือนให้
อืม
ความสนิทสนมเขาก็จะมาหาเราเรื่อยๆครับเหมือนวันก่อนครับเจอผมครั้งเดียวผมได้พูดคุย
อืม อืม ครับ ครับ
แล้ววันถัดมาเขาไม่ได้มาเตะนะครับเขาเลิกงานช้าแต่ว่าเขาก็ยังแบบมานั่งดู
อ๋อ
คนเตะเราก็มองว่าเขาก็
อ่า อืม
เหมือนมีใจให้กับสนามเราครับ
อ๋อครับผมแล้วเรื่อง การวางแผนในการที่จะเอาง่ายๆเราทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเราก็ต้องคิดวางแผนแล้วว่าพอเสร็จแล้วเราจะ เอาเงินคืนทุนยังไง เราก็คนนึกมีวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ครับผมมีวางแผนไว้นะครับคือ ต้องมีศูนย์ฝึก ที่เป็นเด็กอะคาเดมี่ครับเพื่อ
อันนี้มีครับอ่า
ตอนนี้เด็กที่อยู่กับผมนี่มัน รายรับก็ประมาณ 40,000 ต่อเดือน
อืมอื
คือถ้าเรามีตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นทุนค่าสนามแหละเพราะว่าค่าสนามแต่ละเดือน
อืม
ที่ว่าเราเช่าที่
ครับผม
มันก็อยู่ที่ประมาณ 38,000
อ๋อครับ
ครับเราตรงนั้นก็เป็นทุนค่าสนามละ
อ่า
ส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นกำไรครับที่เราเข้ามาสำคัญครับต้องมีเด็กด้วยครับที่เก็บเป็นรายเดือนแต่ละคนแต่ละคน
ครับ อ่า อ๋อ อ๋อครับหมายความว่าอย่างคนนึกทำ academy เสร็จแล้วเรื่องของ เห็นคนนึกจัดแข่งด้วย
ครับ
จัดแข่งเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับลักษณะวิจัดแข่งแล้วรายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันcover ค่าใช้จ่ายไหมเพราะว่า ในนั้นเนี่ยมันก็ต้องจ่าย คืนทุนเจ้าของบ้าง
ครับ
บริหารคนที่คนนึกดูแลอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ส่วนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ ในส่วนนี้นี่ คือ ผมให้ คนเข้ามาจัดครับ
อืม
และ เราอาจจะเก็บกับเขาไม่ได้เก็บราคาแพงแต่ว่าสนามมันได้ขับเคลื่อน
อ่า อ่าครับ
นะครับ
เราก็ได้ขายของขายอะไรไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือเราจะได้ดูในเรื่องของการขายของด้วยขายน้ำขายกาแฟอย่างสมมติว่าคนซื้อน้ำขวดหนึ่งสมมติคนเข้ามา
ครับ ครับ
300คน
ครับ
ต่อวัน ก็เป็นเงิน 3,000 นะครับ 3,000 หักทุนออกก็สักประมาณ
อืม
300-400 ครับ
อื
ค่าน้ำมันก็เป็นกำไรแล้วครับ
ม อ่าครับอ๋อครับผมแล้วอย่างนี้เนี่ย ด้วย ทำสนามมาเสร็จแล้วเนี่ย ครั้งแรกที่คิด ที่เหมือนว่าวางแผนไว้ว่า คิดว่ากี่ปีคืนทุนครับที่นี่
คือผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้วางแผนถึงว่ากี่ปีคืนทุนครับแต่ผมคิดอยู่ทุกวันว่า ถ้าลูกค้าเข้ามาทำให้เขามีรอยยิ้มได้
อืม
ให้เขามีความสุขได้ เดี๋ยวมันก็จะมาหาเราเร็วเอง
รายได้มันก็จะเข้ามาเร็วอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับถ้าเราแบบไปกดดันว่าเฮ้ยต้องคืนทุนคืนทุนคืนทุนปุ๊บเราก็จะคิดเรื่องเงินอย่างเดียว
อ๋อ อืม
ผมพยายามโฟกัสไปที่ให้เขามีความสุขก่อนในการที่เขาเข้ามา
อ๋อ ครับผมฮะ
แล้วก็ไม่เข้าเนื้อเราด้วยอย่างนี้ครับ
อืมเพราะ
ไม่ใช่ว่าให้ความสุขเขาอย่างเดียวแต่เรา
เรามีความทุกข์ <laughs> ก็ไม่ไหวเออ
เข้าความสุขอย่างเงี้ย ครับ
อ๋อครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ต้องขอขอบคุณคนนึกเพราะว่า
ครับ
คนที่จะ เข้ามาทำสนามใหม่ๆเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าเปิดสนามแล้วให้เช่าอย่างเดียวมันอาจจะ ไปยากแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่ก็อย่างตัวผมเลยมองอ่ะ อย่างคนที่เขามาเช่าสนามเนี่ยเขาเป็นคนโรงงานคนรวยคนจนมันมีทุกแบบครับ
ครับ
แต่ว่าเราคิดตลอดว่าเงินที่เขาเอามาให้เราอ่ะเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงเขา
ใช่ครับ
เราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ
อืม กีฬามันไม่มีชนชั้น
ครับพี่ใช่ครับ
<laughs> ใช่นะครับขอบคุณก็ยังไงก็ ฝากข้อคิดดีๆไว้ด้วยแล้วก็ ท่านใดที่มีคำถามก็สอบถามเข้ามาได้อันนี้คือ เป็นขั้นตอนในการที่เราจะทำสนามนะครับทำสนามแล้วก็ การบริหารสนามนะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยว
ครับ
เปิดไปสัก2-3 เดือนเดี๋ยวผมจะมาคุยกับคนนึกอีกจะได้ท่านผู้ชมจะได้รู้สึกว่าเอ้ย คนที่คิดจะทำเนี่ยเขาจะได้ คนนึงอาจจะเปิดไปสัก เป็นเจ้าของเองเลยเนี่ยสัก2-3
ครับ
เดือนอาจจะมีอะไรที่เป็นแนวคิดแบบมุมมองใหม่ๆเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนหรือว่า
ครับ ครับ
ให้ผู้ชมได้ดูนะครับงั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับคนนึกครับขอับคุณครับ
คร บผมครับสวัสดีครับ